โรงเรียนบ้านหนองประดู่ โรงเรียนบ้านหนองประดู่ ยุทธศักราชอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ที่ ห้า ตำบลห้างสูง อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดยผู้อำนวยการธนรัตน์สุขโข มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน และมีนักเรียนเข้าเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน โรงเรียนบ้านหนองประดู่ ยุทธศักราชอุปถัมภ์ ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ภายใต้แนวคิดการบริหารงานด้วยความเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา โดยมุ่งเน้นไปที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา มีการขับเคลื่อนโครงการป้องกันยาเสพติด มีการปลูกฝังด้านคุณธรรม มีการส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้ความสำคัญกับกิจกรรมจิตอาสา โดยบูรณาการเข้ากับวิชาต่างๆ เช่น วิชาลูกเสือเนตรนารีเป็นต้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยสามารถสรุปโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดังนี้ ประการที่ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ นักเรียนมีการยืนเข้าแถวหน้าเสาธง เพื่อเคารพธงชาติ มีความศรัทธายึดมั่น มีการปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เช่น กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมสวดมนต์ทำนองสอนรพัญญะ ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา รวมทั้งมีการเข้าร่วมในพิธีการต่างๆ เพื่อแสดงถึงความเคารพ เทิดทูน และหวงแหนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่สอง ซื่อสัตย์สุจริต นักเรียนมีความประพฤติอันดีงามทั้งกายวาจาใจ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างซื่อตรง ไม่แสวงหาผลประโยชน์ของส่วนรวมมาเป็นของตนเอง รู้จักที่จะละอาย และไม่เพิกเฉยต่อการทุจริต ประการที่สาม มีวินัย นักเรียนสามารถปฏิบัติตามข้อตกลง กฎเกณฑ์ และระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนได้ ประการที่สี่ ใฝ่เรียนรู้ นักเรียนมีความตั้งใจ มีความพยายามในการเรียน รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ทั้งจากแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม ประการที่ห้า อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนรู้จักประมาณตน มีเหตุมีผล มีความรอบคอบ และมีคุณธรรม รู้และเข้าใจในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการเรียนรู้แบบบูรณาการที่สอดแทรกในการเรียนการสอน ตามรายวิชาต่างๆของโรงเรียน ประการที่ หก มุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนมีความเอาใจใส่ต่องานตามที่ได้รับมอบหมาย มีความรับผิดชอบ ตั้งใจ อดทนแน่วแน่ ด้วยความเพียรพยายามที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วง รวมทั้งรู้จักปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ประการที่ เจ็ด รักความเป็นไทย นักเรียนมีความภูมิใจ ในขนบธรรมเนียมประเพณี กล้าแสดงออกอย่างภาคภูมิใจ รู้คุณค่า สามารถใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และสืบทอดภูมิปัญญาไทย ประการที่ แปด มีจิตสาธารณะ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อชุมชน และสังคม ร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และรู้จักดูแลรักษาสาธารณสมบัติด้วยความเต็มใจ จากคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน แปด ประการนี้ เป็นลักษณะที่สังคมต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ซึ่งนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองประดู่ ยุทธศักดิ์ราษฎร์อุปถัมภ์ได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และการมีจิตสำนึกสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ทั้งฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก